สูตรนี้พี่เอมมี่เอาไปใช้ สิบห้า นาทีแรกก็ขายได้แล้ว สูตรนี้มีอยู่ สี่ ส่วนด้วยกัน ผมขอยกตัวอย่างเป็นการขายหมอนที่นอนแล้วไม่ปวดคอนะฮะ หนึ่ง เปิดด้วยปัญหาที่ลูกค้ามีก่อนเลย คุณเป็นไหมตื่นเช้ามาทีไรก็ปวดคอปวดหัวปวดไหล่ทุกที คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะหมอนที่ใช้เนี่ยมันไม่ได้คุณภาพมากพอ สอง ตามด้วยผลลัพธ์ที่ลูกค้าอยากได้หลังจากแก้ปัญหานี้ได้แล้วหมอนที่ดีจะต้องโค้งรับหัวของเราเวลานอนได้ ไม่ว่าจะพลิกซ้ายพลิกขวา มันก็ต้องรองรับตามหลักสรีรวิทยา ช่วยให้คุณนอนหลับได้สนิทตื่นมาไม่งัวเงีย และที่สำคัญอาการปวดคอปวดหัวปวดไหล่จะหายไปด้วย ข้อที่สาม หลังจากนั้นให้นำเสนอสินค้าที่ช่วยแก้ปัญหาเนี้ยให้ลูกค้าได้ ผมค้นหาหมอนแบบนี้ในตลาดก็ไม่เจอเลย ที่เจอก็เจอแต่แพงๆซื้อไม่ไหว ดังนั้นผมเลยตัดสินใจทำเองซะเลย ออกแบบตามที่หมอแนะนำทุกอย่างเลย ด้านในตัวหมอนเนี่ยจะมีเม็ดโฟมมากกว่า สิบ ล้านเม็ดเลยนะ ที่ช่วยปรับไปตามสรีระของแต่ละคน ทดสอบกับคนกว่า หนึ่งร้อย คนในการใช้หมอนใบนี้ติดต่อกัน สาม เดือน กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอาการปวดคอปวดหัวหรือว่าปวดไหล่เนี่ยมันลดลงไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยหลังจากนั้นข้อสี่ให้คุณปิดจบด้วยโปรโมชั่นที่มันเร้าใจ หมอนใบนี้ราคาพอๆกับหมอนปกติเลยแค่ใบละ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่สำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกหากคุณรับไป สอง ใบ จากราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รับประกันภายใน เจ็ด วันหากนอนแล้วมีอาการปวดคอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนไปเลย ใครสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังแล้วรู้สึกยังไง คุณคิดว่าถ้าคุณเอาสูตรนี้ไปใช้ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นขนาดไหนฮะ จริงๆแล้วครับ ถ้าจะเขียนคอนเทนต์ขายเนี่ยให้คมขึ้น มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องทำด้วยนะ ถ้าใครอยากรู้พิมพ์คำว่าคมมากมาในใต้คลิปนี้ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะสรุปแล้วมาเล่าให้ฟังอีกครับ